เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united โจน ลาปอร์ต้านะครับบิ๊กบอสของบาร์เซโลนาก็ได้มีการระบุนะครับว่าตนชอบมาคัส แรชเฟิร์ดมากกว่าลุยส์ ดิอาซและก็วิโกวิลเลียมส์ครับแม้ว่าซีซั่นก่อนนั้นผลงานของอีกสองคนจะดูดีกว่าก็ตามแต่ครับโจน ลาปอร์ต้านะครับประธานสโมสรของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนนะครับก็ได้มีการออกมาแล้วก็ออกตัวเลยก็ว่าได้นะครับว่าตัวเองนั้นชื่นชอบนะครับในตัวของมาคัส แรชเฟิร์ดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งจะยืมตัวมานะครับมากกว่าลุยส์ ดิอาซนะครับแล้วก็นิโก้วิลเลียมส์ด้วยซ้ำไปนะครับในตลาดรอบนี้นะครับบาร์ซ่าเนี่ยก็มุ่งมั่นนะครับในการเสริมทัพตำแหน่งแนวรุกฝั่งริมเส้นมากๆนะครับซึ่งแรชเฟิร์ด ดิอาซแล้วก็นิโก้วิลเลียมส์นะครับคือสามคนที่มีข่าวมาโดยตลอดนะครับก่อนที่สุดท้ายแล้วทางฝั่งของบาร์ซ่านั้นก็จะตัดสินใจนะครับในการยืมตัวมาคัส แรชเฟิร์ดนะครับมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับซึ่งทางฝั่งของโจน ลาปอร์ต้านะครับก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับกับเรื่องนี้นะครับว่าหลังจากที่ได้มีการเลือกมาคัส แรชเฟิร์ดนะครับเราเพราะว่าอาจจะด้วยเหตุผลที่ว่าตัวเขาเองนั้นก็พลาดสองเป้าหมายไปนะครับโดยที่มีการให้สัมภาษณ์ระบุนะครับว่าเรามีตัวเลือกอื่นอย่างดิอาซและก็นิโก้วิลเลียมส์แต่สุดท้ายแล้วเราก็เลือกจะเซ็นสัญญากับคนที่ผมชอบมากที่สุดแน่นอนว่าผมชอบดิอาซเช่นเดียวกันแต่การดึงเขามาร่วมทีมนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเพราะติดเรื่องปัญหาสัญญากับของเขากับลิเวอร์พูลแต่ผมยังอยากจะขอบคุณเขาที่อยากเล่นให้กับเราอยู่เสมอสำหรับเรื่องของนิโก้เอเย่นของเขาเป็นคนติดต่อมาหาเราเพื่อเสนอโอกาสในการเซ็นสัญญาให้กับเราเองผมก็อยากได้นักเตะคนอื่นมากกว่าเขาแต่ว่าเดโกอาเดโก้นะครับก็คือผู้อำนวยการกีฬาของบาร์ซ่าบอกให้ผมลองพิจารณาพวกเขาสักหน่อยมันมีการเจรจากับนิโก้อยู่บ้างแต่เราไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเรื่องของการผ่อนจ่ายเงินแล้วก็เงื่อนไขอื่นๆรวมไปถึงค่าเอเย่นได้เดโก้ให้เวลาพวกเขา สี่สิบแปด ชั่วโมงในการยอมในการยอมรับเงื่อนไขของพวกเขาแต่พวกเขาก็ไม่ยอมรับมันดังนั้นเราก็เลยต้องเลิกล้มเจรจาไปนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เลยต้องมาเขาเรียกว่ามาล่าตัวทางด้านของมาคัส แรชเฟิร์ดออกไปนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าจากการให้สัมภาษณ์ของโจ ลาปอร์ต้านั้นก็ไม่ได้เชิงที่ว่าอ่าไม่ใช่เชิงที่ว่าไม่ได้ชอบสองคนก่อนหน้านั้นแต่อย่างใดนะครับแต่การเจรจานั้นก็เป็นการเขาเรียกว่าล้มเหลวนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ต้องไปเลือกมาคัส แรชเฟิร์ดซึ่งถือซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกหมายเลขสามนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่แฟนผีนั้นค่อนข้างจะดีใจมากๆที่สามารถเขาเรียกว่า trade นะครับนักเตะขาออกอย่างมาคัส แรชเฟิร์ดออกจากทีมได้นั่นเองนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าตัวเลือกทั้งสามตัวที่พลาดไปสองนะครับแล้วก็มาได้มาคัส แรชเฟิร์ดเนี่ยจะสามารถผลงานอาจทำว่าเขาเรียกว่าตอบแทนผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวฤดูกาลที่จะถึงนี้เป็นคำตอบอย่างแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toon united แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามที่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ